บอกว่ากูเลิกไง
มึงต้องเล่น
ค่ะและตอนนี้นะคะตุ๊กตาก็อยู่กับผู้กำกับและนักแสดงจากเรื่องเกมปลุกผี Ghost Coin ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไมถึงเลือกเหรียญมาเป็นจุดเด่นในเรื่องค่ะ
ครับคือหนังเรื่องนี้คือพยายามเล่า ผสมระหว่างวัฒนธรรมไทยความเชื่อแบบเดิมๆกับ เทคโนโลยีและก็ การสื่อสารในสังคมปัจจุบัน
ค่ะ
เราพยายามผสมกันว่ามันสามารถไปด้วยกันได้โบราณเขาก็เชื่อว่าต้องเอาเหรียญเข้าไว้ในปาก
ค่ะ
ศพนั้นเพื่อมันมี2ประเด็นที่เขาเชื่อกันก็คือ เพื่อชาติหน้าจะได้มีเงินกลับไปใช้หรือว่าเอาเงินไปใช้ในอีกโลกหนึ่งแล้วก็อีกประเด็นคือการสะกดวิญญาณคือการไม่อยากให้ ศพนั้นกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยนก็ใช้วิธีการสะกดด้วยเหรียญ
ทำไมถึงเลือกเป็นพี่หญิงน้องฟุตแล้วก็ไทม์ไทยคะสำหรับพี่จิ๊บ
น้องหญิงไม่ได้เหรอคะน้องหญิงน้องฟุก
อ่ะ ก็ได้น้องหญิงน้องเล็กสุดเลยของเราวันนี้ใช่ไหมพี่ไทม์ไทยนะ
ครับ
พี่ทำไทย
เป็นนำทีม ค่ะ
น่ารักจริงๆเลย
ครับสำหรับหญิงนี่คือนักแสดงคนแรกที่เราดูไว้ว่าเหมาะกับบทนี้มาก
ค่ะ
แป๊บนึงพี่
ไม่เคยรู้เลยอ่ะ
นี่เป็นหนังผีนี่เป็นหนังผีพี่จิ๊บ
ทำเลย
เป็นคนแรกที่วางไว้เลย
ใช่ครับเพราะว่าเป็นตัวคีย์ของเรื่องแล้วก็ต้องสามารถ
ตัวคีย์
โฮ
ตัวคีย์ของเรื่อง
keyword โอเคนะ
keyword
หรือว่าพี่พูดอะไรผิดนะโอเค
จุดเด่นของเรื่อง
ผมฟังเป็นตัวพีค
ก็คือเขาจะต้องโฮหนังทั้งเรื่องให้อยู่แล้วก็ทุกคนต้องเชื่อด้วยว่าทุก
ค่ะ
character นี้มันสามารถคือ เอา ทำให้หนังมันน่าสนใจได้ด้วย
อืม
แล้วต่อมาก็จะเป็นนักแสดงใน คนที่จะมาเล่าเรื่องอื่นๆคนที่จะมาเป็นสีสันของเรื่องราวก็จะเป็นกลุ่มน้องๆกลุ่มเด็กๆที่จะมา เป็นกลุ่มเกรียนในหนัง
อ่ะงั้นถามถึงความรู้สึกนักแสดงก่อน
สำหรับกลุ่มเด็กๆนะครับ
<laughs> จะไปที่รุ่นพี่หรือรุ่นน้องกันก่อนดี
รุ่นน้องก่อนแล้วกันครับ
รุ่นน้องน้องหญิงก่อนคนแรกไหมคะ
เอ้ย
เอาเลยค่ะเขาอยากพูดให้เขาพูดไปค่ะ
รุ่นน้องก่อนใช่ไหมครับ
เอาให้มีความสุขเอามีความสุขเอาเลยเอาเลยเต็มที่
ผมก็สำหรับรุ่นน้องอย่างพวกเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เล่นกันเต็มที่เพราะว่ามีเป็นแบบเพื่อนๆ4
อืม
คนเป็นวัยรุ่นด้วยกันทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
เวลาเล่นก็เลยแบบรู้สึกสนุกสนานแล้วก็ เข้าใจเหมือนแบบว่าเราไปแบบเหมือนถ่ายคลิปกันจริงๆอะครับเพราะว่าเป็นแบบเด็กวัยเดียวกับในเรื่องเลยผมว่าถ้าเกิดเด็กที่เป็นวัยเนี้ยเข้าไปดูอะน่าจะแบบชอบ
อืม อืม สำหรับการถ่ายทำเรื่องนี้น้องฟลุตรู้สึกกลัวไหมหรือว่ารู้สึกสนุกสนานมากกว่าเพราะได้อยู่กับเพื่อนๆเยอะอะไรอย่างงี้
อุ๊ยผมกลัวมากกว่าครับ
เป็นคนส่วนตัวแล้วเป็นคนกลัวผี
ใช่ฮะกลัวหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นพี่หญิง
ผีไหม
ผี
อ๋อใช่
โอ๊ยเหนื่อย
ก็ผีเนี่ยผมจะเป็นคนที่กลัวผีมากเจออะไรก็จะไหว้ตลอดครับผม
อืม อืม อืมสำหรับไทม์ไทยล่ะคะ
ผมก็ว่าเหมือนกัน
นั่นไง
อืม
ครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่โชคดีคือไม่ค่อยเจอ
อืม
ใช่แต่ว่าจะส่วนใหญ่ฉากที่เล่นเนี่ยจะอยู่กับฟุตตลอดเพราะเล่นเป็นพี่น้องกัน
อืม
ต้องใช้กุญแจมือล็อกด้วยกันตลอดเวลา
รู้สึกหนักใจไหมต้องอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ย
เฮ้ยเราเป็นพี่น้องกันครับเรารู้สึกสบายใจ
ละกัน
ใช่
รักกัน
มันจะเปลี่ยนชื่อหนังแล้วสองคนเนี้ย
พวกเดียวกัน
เปลี่ยนเป็น
เกย์ปลุกผี
เดี๋ยว ดี๋ยวพี่ โอ้โห
อาจ
ถ่ายใหญ่
จะเป็นภาคที่สองออกมาต่อก็ได้นะพี่จิ๊บใช่ไหม
ว่าอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวสองคนนี้จะเล่นต่อ
อะไร เอาละ
เดี๋ยวพี่
โหนี่เป็นรายการแรกที่พี่จิ๊บเล่นมุกเลยนะครับเนี่ย
อ่า น่าภูมิใจจริงเอาพี่
เออ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เอ้ย
ดูทางด้านฝั่งพี่หญิงกันบ้างค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองสำหรับ Five Star ที่เป็นหนังผีสำหรับพี่หญิงรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรตัวหญิงสองเรื่องนะคะตาผีทั้งนั้นเลยนะคะมาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่ามีความพัฒนาในเรื่องของตัวละครมากขึ้น
อืม อืม
นะคะหมายถึงว่าเราเล่นเป็นผู้หญิงที่ สำหรับเรื่องนี้มันเป็นเหมือน ผู้หญิงที่ต้องการความรักเพราะว่าเราเหมือนกับหนีจาก
ค่ะ
ครอบครัวเรามาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาก็อยู่ดีวันหนึ่งเขาก็ไปบวช
อืม อืม
อะไรเงี้ยมันก็มีทั้งดราม่ามีทั้งเศร้ามีทั้งน่ากลัวมีทั้งความเจ็บแค้นมันเป็นขั้นบันไดอะค่ะ
อืม อืม
จากที่มาแล้วใสๆเป็นผู้หญิงแบบเอ้ยมาแล้วมีความรักจะอยากแต่งงานเขาไม่ได้แต่งเพราะตึ๊ดตึ๊ดไม่ได้แต่งเพราะอะไรเพราะเขาไม่ยอมสึก
ค่ะ อืม อืม อืม
ก็จะทำให้เขาสึกให้ได้ก็คือเหมือนกับ
อืม
ตัวบัวเองก็ข้ามผ่านเหมือนเป็นมารศาสนาพอสมควร
อืม เอ๊ะเหมือนกับเรื่องนี้จะดูร้ายๆยังไงไม่รู้
ก็ไม่เชิงร้ายแต่ว่าเขามีเหตุและผลของเขาซึ่งจริงๆแล้วเหตุและผลเขา
เออ
มันก็เลยทำให้ชีวิตเขาต้องไปพบกับหายนะบางอย่าง
ผมประทับใจฉากหนึ่งคือทำให้เราสนิทกันมากฉากที่ต้องลงโคลนด้วยกันครับผม
สวีทมากเลย
คือจังหวะนั้นประมาณตี 3ผมต้องไม่ได้ลงดีกว่าอาบโคลนเลยดีกว่าครับผมแล้วมันหนาวมาก
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะแก๊งแบะ
ปุ๊บนี่ถึงก็
ผม
แซ
และประทับใจตรง
ตรงที่ฟุตเข้าโรงพยาบาลเลย
นี่คือความรักน้อง
เออ
ฮะ
ใช่อยากให้แบบ
รู้สึกว่ารักน้องมากมาก
ผมแบบตื่นเต้นไงน้องเข้าโรงพยาบาลเลยอะไรเป็นห่วง
ทำไมอ่ะทำไมเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
มันหนาวมากพี่วันนั้นแบบ
ป่วยครับ
ไม่สบาย
มันหนาวแบบว่าอากาศก็เย็นนะฮะใช่แล้วก็แบบอยู่กับโคลนอะพี่โคลนมันก็เย็นอยู่แล้วมันก็แบบ
เออ อืม ทุ่มเทเต็มที่มากๆจริงๆพี่จิ๊บฝากแล้วกันค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ไปชมกันวันไหนยังไงค่ะ
ครับก็24ธันวาครับไปลองสัมผัส ตัวเรื่องใหม่ของภาพยนตร์ไทยช่วงปลายปีนี้ฮะ เกมปลุกผี
โอเค
เห็นไหม
เกือบผิดแล้ว
พี่ตื่นแล้ว
เอาละค่ะก็แม้ว่าจะคุยกันสนุกสนานแต่ว่ายังไงเรื่องนี้ก็เป็นหนังผีที่น่าติดตามชมเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะก็เอาเป็นว่าอย่าลืมไปดูเกมปลุกผี 24 ธันวาคมนี้ค่ะ